ว้าว
อ่าทำอะไรกันน่ะทำอะไรกัน
แช่น้ำร้อนตีฟอง้
โอ ยตีฟองสนุกเลยอ่ะ
แช่แฟน
แช่ออนเซ็นเหรอน้ำร้อนไหม
ร้อนมาก
ร้อนมากเลยเหรออุ้ย
เรียกก่อน
เกสเป็นอะไรอ่ะ
ซานตาคลอส
ฮะ ซานตาคลอสเป็นซันตี้เหรอเหรอ
น้องกายทำไหม
<laughs> น้องกายทำเป็นหมวก
ไม่
ฮะอุ้ยเอาไป
อย่าใส่มันร้อนเข้าหน้าสิ
โอ้
นี่เจ๊จะใส่ชุด ว่ายน้ำอ่ะ
เอาใส่อุ้ยมีหมวกด้วย <laughs> ระวังเข้าตานะ
เดี๋ยวนะ
ผลิตฟองเพิ่มดีกว่าเปิดเปิดฝักบัว
เอาน้ำเย็นมา
อ่า
เย็นเย็น
เนี่ยพอ พอพอน้ำมันโดนโดนอย่างนี้นะก็จะกลายเป็นฟอง
มันก็จะเกิดฟอง
อืม
น้ำเย็น
น้ำเย็นเย็นมากปะ
เย็นมาก เย็น
น้องกายใส่หมวกหน่อย อุ้ย กายอย่าเอาหัวเข้า
ระวังโดนนะ
น้ำจะล้นแล้วเนี่ย ประมาณลงมาทีน้ำจะล้นแล้ว อุ้ย
ไม่ เอาไม่เอาหนูบอกว่าไม่เอาก็คือไม่เอา
<laughs>
อ่ะพูดคำไหนคำนั้นนะใช่ไหมเอาออกเอาออก เอาออกละ
สองแจงสองแจง
มันเย็นเกินไปอ่ะน้ำเนี้ย
ทำไมอ่ะก็ดีแล้วนี่
ผิดที่มาม่าหรือเปล่าเนี่ยมาม่าตัวใหญ่
ใช่ประมาณตัวใหญ่ไป
ล้นไปครึ่งอ่างแล้วเนี่ย
สนุกไหมเด็กๆสนุกไหมครับ
สนุกสนุก
อ๋อกายสนุกไหมครับกาย อืม
สนุกแบบไม่พูดไม่จา
ทำไมมันถึงมีฟองขึ้นมาได้อ่ะ
อ๋อมามาใส่อะไรก็ไม่รู้
ใส่สบู่ใช่ไหม
สบู่ Bubble Bath ป๊าป๊าหยิบให้หน่อยสิจะ
อ๋อ
หอมหอม
โชว์
อ๋อ
นี่
นี่ไง
เราใส่ตัวนี้
อ๋อใส่ใส่แล้วมันก็ขึ้นมาเองเลยเหรอ
ใช่แต่มันไม่ใช่แค่สบู่ธรรมดานะมันต้องเป็น Bubble Bath
อ๋อ โอเค
เออเป็น Bubble Bath กลิ่นหอมมากเลย
อืม นี่เหมือนลิงออนเซ็นเลยนะที่ญี่ปุ่น อ่ะไปดีกว่า bye bye เร็ว bye bye ทุกคนเร็ว อ่า bye bye
เจ๊กเจ๊กก่อน
อ่า bye bye ค่ะ bye bye นะ
เอาหน้าไม่เห็นเหมือนเลยขอขอฟังหน่อย
เดี๋ยวก่อนจะเจ๊กเจ๊กใช่ไหม
อยากขึ้นจังเลยอยากขึ้นจังเลย
ไหนเจ๊กเจ๊กทำท่าก่อนเจ๊กเจ๊ก
แจ๊กแจ๊ก
บ๊ายบาย
แจ๊กแจ๊กแจ๊ก
เออ bye bye ค่ะ